สวัสดีค่ะ ยืดนิดหน่อย เพิ่งพาน้องบักกี้เดินรอบบ้านนะคะ แดดร้อนด้วยเหนอะหนะ คุยเสร็จจะไปอาบน้ำนะคะ อากาศยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ ยังไม่ร้อนตลอดทั้งวันทุกวันนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มนะคะ อยากจะมีแฟนฝรั่งกับเขาสักคนนึง แล้วก็เข้าไปหาในเว็บออนไลน์นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรดีโบ๊ทเล่าให้ฟังถึงตัวเองนะคะโบ๊ทอะ นึกถึงตัวเองเป็นที่ตั้งเลยโบ๊ทไม่สนใจเลยว่าผู้ชาย จะเป็นยังไง จะมีวัฒนธรรมยังไงนะคะโบ๊ทไม่สนใจโบ๊ทสนใจว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรเราก็ถามคำถามตั้งแต่เริ่มเลยนะคะโบ๊ทไม่รอจังหวะใดๆทั้งสิ้น โบ๊ทอะคิดของโบ๊ทเองว่าฉันจะถามคำถามให้ฉันพอใจก่อน เมื่อพอใจแล้วคนนี้แหละจะคุยกับเขาเพื่อทำความรู้จักมากขึ้นมากขึ้น แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะคบกันจริงจังเมื่อเขามาหาที่ไทยตัวเป็นๆคำถามแรกเลยในการคุยนะคะ คุณจะแต่งงานไหม ตัวป้าโอ๊ตเนี่ย โบ๊ทต้องแต่งงานแต่งงานคือจดทะเบียนสมรสเลยนะคะผู้ชายที่ตอบไม่รู้ โบ๊ทไม่คุยต่อนะคะ ผู้ชายที่ตอบแต่ง โบ๊ทคุยต่อคำถามต่อไป จะมีลูกไหมผู้ชายที่มีอยู่แล้วเขาก็จะบอกแหละว่าเขาก็มีแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีแล้วอยากรู้ว่าแล้วเขาอยากมีลูกกับเราไหมหรือกับเมียใหม่ไหมอย่างเงี้ยเขาก็จะถามเขาแล้วฟังว่าเขาจะตอบยังไงนะคะ คุณที่มาฟังที่อายุเยอะๆเนี่ย หาผู้ชายที่ไม่มีลูกอ่ะ น่าจะน้อยแล้วล่ะเพราะอายุเท่านี้แล้วก็คือผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว ก็มีลูกกันส่วนใหญ่นะคะ ลูกก็โต แล้วนะคะเราก็ถามไว้เป็นไอเดียว่า แล้วถ้าคุณมามีเราอะหรือมีผู้หญิงคนใหม่เนี่ยคุณจะมีลูกอีกไหมอายุที่ยังมีได้นะคนที่อายุมีไม่ได้คำถามนี้ก็ไม่ต้องถามนะคะโอ๊ตก็จะฟังคำตอบเขาโอ๊ตเหรอมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะตอนที่หานะแต่ถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยไม่เอาแล้วนะคะ ผู้ชายคนไหนบอกว่าไม่ได้อยากมีแล้วแหละ แต่ถ้าเมียฉันอยากมีเราก็ต้องคุยกันว่าตอนที่เรามีเนี่ยอายุเราเป็นยังไงสุขภาพเป็นยังไงคนนี้ฟังได้นะคะก็คุยต่อไป ก็ถามไปว่าแล้วอยู่บ้านยังไง ตัวโอ๊ตเนี่ยอยากอยู่บ้านเดี่ยวๆ โอ๊ตไม่อยากอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์เลยนะคะ ไม่ว่าจะห้องใหญ่โตแค่ไหนก็ไม่เอา ไม่อยากได้แบบนั้น ผู้ชายที่คุยด้วย แล้วก็ถามต้นๆเนี่ย ใครตอบอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยนะ ขอคิดดูก่อน จะไม่พิจารณาเป็นอันดับต้นๆ ในกรณีที่โอ๊ตไม่ได้คุยคนเดียวไง โอ๊ตคุยหลายคน คนที่อยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยก็จะตกกระป๋องง่ายหน่อย ติ้งต่างว่าคุยอยู่3คน แล้ว3คนนี้อพาร์ตเมนต์ทุกคนเลย โอ๊ตก็จะเก็บไว้พิจารณาก่อน แล้วก็จะคุยอย่างอื่น อย่างอื่น อย่างอื่น จนทำความรู้จักกัน หรือคุยเปลี่ยนแปลงว่า แต่ฉันน่ะไม่อยากอยู่อพาร์ตเมนต์นะ มีโอกาสที่จะซื้อบ้านได้ไหม ใครที่ตอบว่าได้ เพราะว่าเรามีเงินมากพอที่จะซื้อ หรือผู้ชายบอกว่าได้ ฉันน่ะไม่มีปัญหาเลย ขายอพาร์ตเมนต์แล้วไปซื้อบ้านอยู่ก็ได้ ถ้าเมียฉัน happy แบบนั้น คนนี้ป้าโอ๊ตคุยต่อนะคะ ถามไปอีก วันว่างเนี่ยทำกิจกรรมอะไร หรือกิจกรรมอะไรที่ชอบทำให้ตัวเองมีความสุข ให้ตัวเอง joy happy อย่างเงี้ยนะคะ ที่ไม่ใช่ทำงานเครียดอ่ะ โอก็จะฟัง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 คำตอบใครที่เข้าตาคือสิ่งที่โอ๊ตอยากทำด้วย โอ๊ตก็จะเก็บไว้พิจารณา คำตอบใครที่ไม่เข้าตา คำตอบที่ผ่านมาที่ถูกใจโอ๊ตก็ตัดทิ้งนะ อะไรที่ไม่โอเคเลยในการอยู่ด้วยกัน แล้วตกลงกันได้ยากอ่ะโอ๊ตจะตัดทิ้งไปเลยนะคะโอ๊ตจะไม่คุยต่อเลย แล้วก็ถามไปถึงเรื่องการเงิน ถามเรื่องงาน งานเนี่ย ถามตั้งแต่แรกๆ อาชีพอะไร ทุกอย่างเลยอะถามแรกๆ มีหลายคำถามเราก็เรียบเรียงกันแหละ ว่าอาชีพอะไร หรือว่าเราจะถามก่อนว่าอยู่อะจะแต่งงานหรือเปล่าอยู่บ้านอะไรไป แล้วก็อาชีพอะไร ถามอาชีพแล้วเนี่ย เราก็จะถามไปถึงว่า แล้ววันหยุดเป็นยังไง ถ้าเป็นคนที่ตอบว่าชอบท่องเที่ยวไปเที่ยวเราก็ชอบ ก็ถามว่าแล้ววันหยุดที่ทำงานอยู่อะเป็นยังไง หยุดครั้งหนึ่งได้แค่ไหนยังไง จะได้มีไอเดียไงว่าเราจะได้ไปเที่ยวบ่อยแค่ไหนนะ อย่างของมิสเตอร์อย่างเงี้ยหยุดได้ปีละครั้ง โอ๊ตก็รู้ตั้งแต่แรกเริ่มที่คุยกันยังไม่ได้คบเป็นแฟนกันเลยนะ รู้แล้วว่าถ้าได้มาอยู่กับมิสเตอร์เนี่ย โปได้ไปเที่ยวอย่างน้อยปีละครั้งพักร้อนเท่านั้นเลยนะคะ ที่ไปเที่ยวแบบพักร้อนอาทิตย์2อาทิตย์เลยอะแต่ถ้าไปช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าฮีจะมีอารมณ์อยากไปหรือไม่อยากไป โอ๊ตก็เฉยๆโอ๊ตก็อยากจะไปไหนของโอ๊ตก็ไปได้ถ้าโอ๊ตอยากไปอ่ะ ตอนมาใหม่ๆอ่ะโอ๊ตก็ไป แต่นี้อยู่มานานแล้วโอ๊ตก็ร้อนบ้างขี้เกียจขับรถคนเดียวบ้างไประยะทางไกลมันก็ไม่หนุกงี้นะ ถ้ามีเพื่อนอ่ะไปนะ มีโอกาสไปกับเพื่อนก็ไป ทีนี้ไม่มีเพื่อนแล้วเพื่อนก็แยกย้ายไปรัฐอื่นกลับไทยไปบ้าง ไม่ได้มีใครแล้วไง แล้วหลังอื่นอะไรก็ได้ที่อยากรู้ถามให้หมดก่อนเลยนะคะ ถ้าเป็นของคุณนะ โอ๊ตก็จะมีปัญหาเรื่องการเงิน โอ๊ตก็จะเล่าให้เขาฟังว่า ฉันอะ มีหนี้บัตรเครดิตอยู่จำนวนเท่านี้ไม่เยอะนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับคนธรรมดาทั่วไปสถานะแบบโอ๊ตอย่างเงี้ย คนทำงาน มีบัตรเครดิต มีรถใช้ มีของต้องผ่อนอย่างเงี้ยนะคะ โอ๊ตไม่ใช่คนที่มีชีวิตอยู่บ้านนอกคอกนา ขอโทษนะคะ ใครที่ไม่ชอบใจ พูดให้นึกภาพออก ไม่ได้อยู่บ้านนอกคอกนา ทำไร่ เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย วัวควายอะราคาแพงนะคุณ โอ๊ตคุยกับน้องคนหนึ่งอะ เขาบอกว่าเขาว่าเลี้ยงควาย แต่ควายเขาอะมีตัวเดียวเอง เพราะว่าควายอะราคาแพง แล้วก็กินเก่ง กินจุอย่างเงี้ย หนูไม่ได้มีงบขนาดนั้น เดี๋ยวเล่าเรื่องน้องให้ฟังต่างหากนะคะ โอ๊ตก็จริงด้วยแหละ โอ๊ตอะอยู่ในเมือง สภาพในเมืองคืออยู่กรุงเทพอะ ก็มีงานทำ มี หนี้สินต้องผ่อนชำระซื้อของว่าไป ก็บอกให้ทางผู้ชายรู้ว่า ไออะมีหนี้สินเท่านี้เท่านี้นะ ไออะทำงานแล้วก็ผ่อนจ่ายของไอไป วันที่ ไอต้องออกนอกประเทศกับผู้ชายเนี่ย อาจจะเป็นยูหรือเป็นคนอื่น ไม่รู้ แล้วไอยังมีหนี้ที่ใช้ไม่หมดเนี่ย ผู้ชายต้องจ่ายให้ไอนะ ยูว่าไง พวกก็จะฟังคำตอบ ผู้ชายที่ปฏิเสธ มีเยอะนะคะ แล้วก็ผู้ชายที่ตัดสินเลยว่าโอ๊ตกำลังพูดเพื่อให้เขาส่งเงิน คนแบบนี้โอ๊ตก็ bye bye ตั้งแต่นั้นเลย หลายคนนะคำถามข้อ1ข้อ2ข้อจนข้อ10ได้หมดเลยนะมาถึงคำถามเรื่องหนี้ตรงเนี้ย ตัดเลยนี่หลายคนเลยนะคะโอ๊ตก็จะถาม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 ทุกสิ่งอย่างเลย นี่ก็คือสิ่งที่บอกว่านึกถึงตัวเองเป็นหลักเป็นที่ตั้งไม่ได้ใส่ใจผู้ชายหรือไม่ได้ใส่ใจใครเลย คือตอนที่โอ๊ตอะติดต่อเนี่ย ไม่ได้มี YouTube ให้ดูโอ๊ตก็ไม่รู้หรอกว่าใครเขาถามอะไรยังไงโอ๊ตนึกถึงแต่ตัวเองโอ๊ตมาทำช่องเนี้ยโอ๊ตก็พูดถึงว่าให้คุณน่ะนึกถึงตัวเองเป็นที่หนึ่งค่ะ แม้จะมีคนทำ YouTube ให้ฟังก็ตาม คุณก็ฟังเป็นข้อมูลเอามาพิจารณาเอามาปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณ แล้วก็ยังคงนึกถึงความต้องการตัวเองเป็นที่หนึ่ง เพราะว่าคุณเลือกผู้ชายให้ตัวเอง คุณไม่ได้เลือกให้กับคนที่คุณไปฟัง แล้วคุณก็เป็นคนที่จะอยู่กับผู้ชายคนนี้นะ เมื่อคุณถาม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 แล้วเนี่ยคำถามสุดท้ายท้ายสุดเลยนะถามเขาว่า เธอจะมาหาฉันมาเจอกันเนี่ย ได้เมื่อไหร่ถ้าเราชอบกัน ตอนคุยนี่คือยังไม่ได้ตกลงคบหรือไม่ได้ชอบไม่ได้ใดๆทั้งสิ้น เป็นคำว่าถ้าเป็น if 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 หมดเลยในภาษาอังกฤษนะคะ ผู้ชายบอกว่าเร็วที่สุดถ้าฉันชอบเคยมี ผู้ชายตอบว่า ถ้าคุยกันแล้วเนี่ย แล้วฉันมีความรู้สึกให้กับผู้หญิงคนนั้น ฉันจะไปเร็วที่สุดที่ฉันลางานได้เลย ผู้ชายตอบแบบนี้ คุยต่อไปเลย หลังจากที่เราคุยคำถามที่อยากรู้หมดแล้วเนี่ย หลังจากนี้ก็จะคุยทำความรู้จักกันแต่ละวันเป็นยังไง ถ้าผู้ชายที่คุยอยู่ไม่ได้ตอบมาต่อเนื่องโอ๊ตก็จะตัดเหมือนกันนะคะ ตอนที่โอ๊ตคุยกับมิสเตอร์เนี่ย ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่ได้วิดีโอคอลกันได้บ่อยๆ เพราะโอ๊ตนัดวิดีโอคอลกันวันเสาร์อาทิตย์ ครั้งเดียวตอนแรกๆ เห็นแล้วว่าเป็นยังไง แล้วก็คุยกันลักษณะท่าทาง หลังจากนั้นอีเมลทุกวันเลยค่ะ ภายในเวลา 1 ปี จนวันที่มิสเตอร์ไปหาจริงๆที่ไทย นั่นคือไม่ได้อีเมล เพราะว่าเราอยู่ด้วยกัน 2 สัปดาห์ พอหลังจากนั้นมิสเตอร์กลับมาที่อเมริกา ก็คุยอีเมลกัน แล้วก็โทรศัพท์ฝากข้อความเอาไว้ให้เขา เพราะว่ามิสเตอร์บอกไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่าเขาเนี่ย โทรหาไม่ได้หรอกนะ จันทร์ถึงศุกร์อะทำงาน แล้วเวลาก็สลับกันใช่ไหมกลางวันกลางคืน แล้วสิ่งสำคัญคือ คำถามตอนเริ่มต้นเลยนะคะ ตอนเนี้ยยุคเนี้ยสมัยเนี้ย ง่ายมากอะวิดีโอคอลก็ได้แชทก็ได้อะ ถ้าใครที่ไม่ได้ตอบเราอะ ในระยะเวลาที่รวดเร็วถูกใจเรานะ เว้นหายไปเป็นสัปดาห์สัปดาห์อย่างเงี้ย ไม่ต้องไปรอเขาเลยคุณ คนที่ตอบเราทันท่วงที คือภายใน1วันได้ก็ดี หรือ หายไปเลย เดือนหนึ่งคุณจะเลือกใคร คุณจะเลือกคนที่หายไปหรือคนที่ตอบเราได้ภายใน1วัน แล้วการตอบมันต้องมีการตอบต่อเนื่องคุยต่อเนื่องนะ ของโอ๊ตเนี่ย โอ๊ตจะเป็นแบบ เมื่อคุยแล้ว แล้วก็ถามคำถามไป 4-5 คำถามตามพอใจแล้ว โอ๊ตก็จะคุยกันไปเรื่อยๆ หรือ โอ๊ตจะมีมารยาทถามเขาก่อนว่า you สะดวกหรือ you คุยกับ I ต่อได้นานแค่ไหน you อยากที่จะไปคุยที่อื่นไหม ไม่คุยในเว็บแล้วอย่างเงี้ย เราก็จะนัดกันแล้วก็เจอกันเลยวิดีโอคอลเลยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ไม่ต่อ ใครที่ปฏิเสธ ก็ปล่อยไปเลย แล้วก็คุยคนใหม่ วิธีของโบ๊ทก็คือโอ๊ตจะหาคนคุยหลายๆคนในเวลาเดียวกันเลย โอ๊ตจะไม่รอว่าฉันทำความรู้จักคนนี้ไปก่อน เมื่อไม่ได้ถึงจะหาคนใหม่ โอ๊ตจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้คบใคร โอ๊ตคุยเฉยๆ คุยเพื่อเลือก ในขณะที่ผู้ชายเขาก็คุยหลายคนเพื่อเลือกเหมือนกันนะคะ ใครที่คุยแล้วมีความเป็นไปได้มากสุด จะให้เวลาในการคุยกับเขา นานกว่าคนอื่น เพราะเราจะต้องตัดตัดตัดแล้วก็มีเลือกเก็บเก็บเก็บอย่างเงี้ยนะคะ โอ๊ตไม่รู้หรอกว่าการติดต่อณตอนนี้มีความยากง่ายแค่ไหน เพราะว่าโอ๊ตไม่ได้หาใครแล้วโอ๊ตเข้าไปในเว็บอ่ะโอ๊ตก็ไม่อยากจะคุยไงมันไม่มีอารมณ์จะคุย เพราะว่าไม่ได้อยากหาแฟนแล้วมีคนดีอยู่แล้วคนหนึ่งอ่ะก็เลยไม่รู้ว่ายากหรือง่ายแค่ไหนนะคะ สิ่งหนึ่งที่รู้ถ้าโอ๊ตคุยเนี่ย จะต้องมีการคุยต่อเนื่องแล้วก็ถามคำถามลึกอะ แล้วก็เลือกแน่นอนเพราะโอ๊ตรู้ว่าโอ๊ตต้องการอะไร ใครที่บอกว่าแหมก็ภาษาอังกฤษโอ๊ตอะเก่งกว่าเราตั้งเยอะเก่งกว่าพี่ตั้งเยอะ อย่ามาใช้เป็นข้ออ้างเลยค่ะ เพราะว่าคุณตัดสินใจ ฉันจะมีแฟนต่างชาติ คุณต้องติดต่อสื่อสารภาษาอังกฤษให้รู้เรื่องให้ได้ค่ะ ด้วยวิธีอะไรก็ได้นะคะ เล่าเรื่องของน้องคนนี้ให้ฟังโอ๊ตคุยกับเขานะคะ น้องอายุ 40 ต้นๆ สาวอีสานคนหนึ่งเขาบอกว่าหนูอะแชทกับฝรั่งในเว็บหนึ่งเขาก็ส่งภาพ ข้าวของสมบัติมาให้ ส่งภาพสร้อยทอง ส่งภาพแหวน ส่งภาพเครื่องประดับมาเลย แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยฉันจะส่งของเหล่านี้ไปให้เธอขอที่อยู่หน่อย น้องก็นึกอะไรวะ เพิ่งคุยแป๊บเดียวขอที่อยู่แล้วจะส่งของให้เหรอ ไม่แล้วมั้ง เป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ความจริง น้องเขามีความเอะใจอ่ะ น้องเขาก็ไม่ให้ น้องไม่ให้เนี่ย ผู้ชายต่อว่าน้องอีก น้องก็อึ้งๆไปเหมือนกัน แต่น้องก็ช่างมัน <laughs> น้องก็บอกอะไรวะ พอไม่ให้มาด่าอีกอย่างเงี้ย ก็ช่างมัน และอีกคนนึงน้องมาคุยอยู่2คน อีกคนนึงเนี่ยไม่ได้มีรูปส่งมาให้ ไม่มีทอง ไม่มีรูปเครื่องประดับอะไรส่งมาให้ดูหรอกนะ คนนี้บอกว่าฉันน่ะ ชอบเธอมากเลย ฉันจะไปหาเธอ แล้วฉันก็จะแต่งงานกับเธอ แล้วฉันก็จะอยู่กับเธอ เดี๋ยวเราไปซื้อบ้านซื้อที่ดินกัน น้องก็บอกอะไรวะ เพิ่งคุยได้แป๊บเดียวเองเนี่ย ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยอะ โอ้โห วางแผนใหญ่โตแล้วเงี้ย น้องเขาก็นึกไงว่า ไม่ใช่แล้วล่ะ น้องก็ไม่ได้พูดไม่ได้ตอบน้องบอกบล็อกเลยจ้า น้องบอกว่า อุ๊ยพี่ หนูอะเป็นคนบ้านนอกอะ แต่หนูก็ไม่ได้ง่าย แล้วก็ไม่โง่นะพี่ โอ้ยชอบมากอะ <laughs> ขอให้ทุกคนอะใช้ ความคิด พินิจพิเคราะห์ให้ดีๆนะคะ ถามคำถามเยอะๆนะคะ ยังไม่เจอหน้ากันน่ะ อย่าไปตกลงปรงใจเป็นแฟนใครเลย อันนี้วิธีของโอ๊ตนะ แต่โดยส่วนตัวของแต่ละคนน่ะ ถ้าคุณคิดว่าฉันพิจารณาดีแล้วฉันโอเคแล้ว อันนั้นก็แล้วแต่คุณอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ ขอบคุณที่มาฟังค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ